รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เดินตามพ่อ รายการสารคดีที่เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริ เป็นรายการเชิงบรรยายเล่าเรื่อง โดยภาษาที่เรียบง่าย ชวนน่าติดตาม สอดแทรกสาระความรู้และถ่ายทอดจากประสบการณ์ชีวิตจริง ของผู้ที่ประสบความสำเร็จ จากการนำองค์ความรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปใช้ รวมไปถึงการนำเสนอเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เคล็ดลับวิธีที่นำมาสู่ความสำเร็จ จากองค์ความรู้ของศูนย์ศึกษาการพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประกอบกับการสัมภาษณ์ราษฎรในพื้นที่ที่ร่วมโครงการ รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง โดยมีพิธีกรดำเนินรายการ เสมือนเป็นตัวแทนผู้ชมเข้าไปเรียนรู้ ฝึกฝน ถ่ายทอดเรื่องราวได้อย่างน่าสนใจ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนทั่วไป เดินตามพ่อมุ่งเน้นคัดเลือกตัวอย่างโครงการพระราชดำริที่โดดเด่นและประสบความสำเร็จ และเป็นโครงการที่ได้รับความสนใจเป็นอันมาก รวมไปถึงคัดเลือกตัวอย่างบุคคล ผู้นำในชุมชน ผู้ที่สามารถพลิกฟื้นชีวิต โดยการเข้าร่วมโครงการพระราชดำริ จนกลายเป็นบุคคลตัวอย่าง โดยเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการพระราชดำริต่างๆ รวมถึงนำเสนอเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ หลักการแนวคิด วิธีการปฏิบัติ และการแสวงหาองค์ความรู้ โดยเน้นการสื่อสารเรื่องการใช้ชีวิตแบบพอเพียง ร่วมสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นที่พึ่งแก่คนอื่นได้อย่างน่าชื่นชม สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันเหมือนเขียนฮาเกอร์กับรายการเดินตามพ่อ รายการสารคดีความรู้ที่จะเปิดมุมมองการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พ่อหลวงของเราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของปวงชนชาวไทยทุกคนในการดำเนินชีวิตและใช้ชีวิตที่เรียบง่ายค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็มาอยู่ที่จังหวัดสกลนคร และดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาพบกับหญิงแกร่งคนหนึ่งค่ะ ที่เธอจบการศึกษาชั้นป สี่ แต่เธอสามารถหาเลี้ยงครอบครัว ซึ่งได้รายได้ถึงหลักล้านเลยค่ะ เราจะมาชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าเธอมีวิธีการยังไงที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของฟาร์มกบเงินล้านแล้วค่ะ กับพี่บังออนนะคะชัยเสนาค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็สามีนะคะ
ครับครับ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อสันครับ
อ๋อค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก่อนอื่นเลย อยากจะถามค่ะว่าก่อนหน้าที่จะมาทำอาชีพนี้ค่ะ พี่บังออนทำอะไรมาก่อนคะ
ก่อนที่จะมาทำกบเหรอคะ
ค่ะ
ก็ทำเกษตรนะคะ แต่ทำแบบเดี่ยวๆนะคะ
อื
ค่ะ
มและอะไรคือจุดเปลี่ยนคะที่ให้หันมามุ่งด้านกบเป็นหลัก
ก็คือจุดเปลี่ยนก็คือความต้องดูว่าจังหวัดสกลนครเราต้องกินกบนะคะ ก็เลยมาเปลี่ยนคิดว่าคนสกลนครกินกบก็เลยมาเลี้ยงกบนะคะ
ค่ะ และก่อนที่จะเริ่มต้นเลี้ยงกบนะคะ พี่บังออนได้ไปเรียนรู้วิธีการเลี้ยงกบหรือว่ารายละเอียดยังไงที่ไหนยังไงคะ
อ๋อ ตอนนั้นก็คือจะไปเลี้ยง ตอนนั้นจะมีคนในหมู่บ้านเลี้ยงอยู่คนนึงนะคะ เป็นคุณปู่นะคะ แต่อยากจะเรียนนะคะ แต่ด้วยความที่เกรงใจนึกว่าท่านจะห่วง แต่จริงๆท่านไม่ได้ห่วงก็เลยไปแอบดูท่านนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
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 อ๋อแล้วถ้าอย่างนั้นวิธีการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะต้องเลือกยังไงเผื่อถ้าคุณผู้ชมหรือว่าดิฉันเองอยากจะศึกษาค่ะวิธีการเลี้ยงกบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือการเลือกพันธุ์ใช่ไหมคะต้อง
ค่ะ ค่ะกบจะใหญ่แบบนี้นะคะ
เป็น
แล้วข้างนี่จะมีตุ่มนะคะ นี่จะมีซาซาข้างๆนะคะ
อันนี้คือตัวผู้ใช่ไหมคะอ๋อตัวเมียเหรอคะทำไมใหญ่อ๋อใช่
ตัวเมียนะคะ
ครับ
ตัวเมียจะใหญ่
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะตัวตัวผู้จะเล็กกว่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเต็มที่หรือยังคะหรือว่า
เต็มที่แล้วค่ะ อันนี้ไข่ได้ห้า ห้าครั้งแล้วค่ะ
ห้าครั้ง
เหลืออีกสี่ครั้งค่ะ เก้าครั้งค่ะ
ค่ะ วิธีการจับก็คือต้องอย่างนี้มันจะไม่กระโดดไปไหนใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้พร้อมขายเลยหรือเปล่าคะหรือว่าจะเก็บไว้
ไม่ค่ะ ก็จับ อันนี้เอาลงไปทำพันธุ์ เอาลงไปไข่นะคะ
ทำพันธุ์
เอาลงไปไข่นะคะ
ค่ะ
จะขายลูกออสนะคะ
อันนี้กี่เดือนแล้วคะตัวนี้
<laughs> คืออันนี้ได้หนึ่งปีแล้วค่ะ
หนึ่งปีโอ้โหนี่โตเต็มที่ได้เท่าไหร่คะ
ค่ะ โตเต็มที่ความหนักนะคะ
กี่ปี ด้วยคะ
อ๋อ สามตัวโลแล้วก็อายุจะสองปีนะคะ จะอยู่สองปีแล้วก็คัดออกนะคะ พอไข่เสร็จก็คัดออกนะคะ
อื ม
เอารุ่นใหม่เข้ามานะคะ
ค่ะแล้วน้ำหนักมากสุดที่เคยมีนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
สองตัวโลค่ะ
ที่ตัว ของตัวโลใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วตัวตัวผู้นี่
ตัวผู้นะคะ ตัวผู้จะมีกล่องเสียงอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อนี่ไง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็สองปีเหมือนกันค่ะ ก็ดูที่กล่องเสียงนะคะ
คือเขาอยู่รวมกันในนี้เลยใช่ไหมคะด้วยกันหรือว่ายังไง
ต้องแยกค่ะ ตัวผู้ใส่ตรงนี้แล้วก็ตัวเมียใส่ตรงนี้นะคะถ้าเกิดอยู่รวมกันความใกล้ชิดนะคะ
อ๋อ
จะไม่ทำให้ไข่นะคะ ต้องแยกนะคะ
ต้องแยกออกมานะคะแล้วเจ้าตัวนี้เรียกว่าอะไรคะบ่อตรงนี้
อันนี้เรียก
ปกติแล้วว่าอันนี้เป็นที่ที่
ท่อค่ะ
ท่อให้เขาอยู่เลยใช่ไหมคะอืมเป็นสองชั้นหรือว่าเป็นลึกเข้าไปอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ สองชั้นค่ะ
อ๋อ ท่อหนึ่งนี่ใส่ได้กี่ตัวคะ
แปดสิบตัวค่ะ
แปดสิบตัวทั้งทั้งสองเพศเลย
ค่ะ
ประมาณนี้เนาะแล้วก็ต้องคอยให้สะอาดตลอดเนาะ
ค่ะ ต้องล้างทุกวันค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้เราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปแล้วนะคะการเพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเราก็จะไปดูลูกออสได้ไหมคะเดี๋ยวพี่บังออนพาหนูไปชม
ค่ะ
ลูกออสหน่อยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ทางไหนคะ ตรงนี้เลย
ทางนี้ค่ะ
พูดถึงกบนั้นถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งของเมืองไทยกันเลยทีเดียวนะครับในวันนี้เราจะมารู้กันถึงเรื่องของพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์กบที่ใช้ในการผสมพันธุ์เพื่อทำฟาร์มกบกันเลยนะครับ พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์กบที่เหมาะสมกับการนำมาผสมพันธุ์ต้องมีน้ำหนักประมาณ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย กรัม อายุประมาณ สิบสองถึงสิบหก เดือนขึ้นไปนะครับ เมื่อโตเต็มที่ตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมีย กบตัวผู้เมื่อจับพลิกหงายขึ้นมานะครับจะเห็นกล่องเสียงซึ่งอยู่ใต้คางแต่ตัวเมียจะไม่มีกล่องเสียงนะครับ เมื่อได้พ่อพันธุ์กบและแม่พันธุ์กบที่ดีแล้วเราจะไม่นำพ่อพันธุ์กบและแม่พันธุ์กบมาไว้รวมกันนะครับ โดยจะนำพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์กบนั้นไปไว้ในบ่อซีเมนต์ชนิดกลม บ่อซีเมนต์ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรความสูงอย่างน้อยห้าสิบเซนติเมตรวางซ้อนกันสองชั้นนะครับ ก้นบ่อปูด้วยกระเบื้องเพื่อป้องกันไม่ให้ลำตัวของกบนั้นเกิดบาดแผลนะครับ ในหนึ่งบ่อสามารถเลี้ยงพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์กบได้ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ ตัว พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์กบหนึ่งตัวนั้นสามารถผสมพันธุ์ได้สิบครั้งในหนึ่งช่วงอายุนะครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะว่าเมื่อกี้เนี่ยบ่อเพศผู้กับเพศเมียจะอยู่แยกกันใช่ไหมคะอาจจะสงสัยว่าทำไมแล้วจะมีลูกได้ยังไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้แล้วค่ะที่เรือนหอกบใช่ไหมคะหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วปกติ จะเอาเพศผู้กับเพศเมียมาไว้ยังไงคะ
ค่ะ ก็เตรียมบ่อแล้วก็เอาตัวผู้มา ยี่สิบ ตัวเมีย ยี่สิบ นะคะ เราก็เอามาลงตรงนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องมารบกวนกบนะคะ พรุ่งนี้เช้ากบก็จะออกไข่นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เรือนหอก็คือออกเป็นลูกออสตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ได้สองคืนแล้วนะคะ
นี่ข้างในนี่ก็จะมีลูกออสเลยนะคะตัวเล็กๆค่ะแล้วมีเคล็ดลับอะไรไหมคะที่จะทำให้ลูกออสเนี่ยแข็งแรง
ก็เคล็ดลับก็อยู่ตรงที่แม่พันธุ์นะคะ ถ้าแม่พันธุ์สมบูรณ์ลูกอ๊อดก็แข็งแรงนะคะ
อืมแล้วหนูสังเกตเห็นว่ามันมีใบเฟิร์นอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นแบบเรียนแบบธรรมชาตินะคะ
นี่
ก็เอาใบไม้มาใส่ เอาใบเฟิร์นใส่นะคะ เหมือนจะอยู่ในทุ่งนานะคะ
อื
ทำแบบธรรมชาตินะคะ
ม แล้วถ้าเราเอาใบหญ้าหรือว่าใบอื่นนี่มาได้ไหมคะหรือว่าควรจะเป็นใบนี้
ได้ค่ะ ได้ทุกอย่างค่ะ
อืม ค่ะ เรือนหอกบนะคะ โรแมนติกมาก <laughs> นี่เลยเห็นตัวเล็กๆเต็มเลยนะคะ
<laughs>
ตรงนี้
ค่ะ
หลังจากนี้แล้วค่ะอยู่ในขั้นอนุบาลแล้ว แล้วหลังจากนี้จะเอาไปทำอะไรต่อคะ
ค่ะ เราก็ต้องเตรียมบ่อไว้นะคะ พอได้อยู่ตรงนี้ห้าวันเราเราต้องเอาไปลงบ่อดินที่เราเตรียมไว้นะคะ
หลังจากนี้แล้วค่ะอยู่ในขั้นอนุบาลแล้ว แล้วหลังจากนี้จะเอาไปทำอะไรต่อคะ
ค่ะเราก็ต้องเตรียมบ่อไว้นะคะ
อยู่ตรงโน้นนะคะ ห้าวันก่อนแล้วก็
พอได้อยู่ตรงนี้ห้าวันเราเราต้องเอาไปลงบ่อดินที่เราเตรียมไว้นะคะอยู่ตรงโน้นนะคะ
ค่ะ ก็นับครบสิบแปดวันจากวันที่เราไข่ไปก็ขายลูกอ๊อดนะคะ
ก็
ห้าวันก่อนแล้วก็
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไป
แล้วก็นับครบสิบแปดวันจากวันที่เราไข่ไปก็ขายลูกออสนะคะ
นะคะ อยู่ตรงไหนคะ
เมื่อถึงเวลาผสมพันธุ์เราจะนำพ่อพันธุ์กบประมาณยี่สิบตัวและแม่พันธุ์กบประมาณ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่านะคะค่ะ อยู่ตรงไหนคะ
ยี่สิบ ตัวไปไว้ในบ่อผสมพันธุ์ ระดับน้ำในบ่อควรที่จะลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะครับ เมื่อเรานำพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์กบลงไปไว้ในบ่อผสมพันธุ์แล้ว และให้เรานำใบไม้มาลอยไว้บนผิวน้ำเพื่อให้เหมือนกับธรรมชาติมากที่สุด วิธีการคัดแยกพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์กบเพื่อนำมาผสมพันธุ์ สังเกตกันง่ายๆนะครับ กบตัวผู้จะมีคางย่นพอง ควรให้ผสมพันธุ์กันในช่วงเย็น พอรุ่งเช้าให้แยกพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์กลับลงไปในท่อซีเมนต์ ถ้าแดดร้อนจัดลูกอ๊อดจะขยายพันธุ์รวดเร็ว ถ้าไม่มีแดดต้องรอข้ามคืนครับ ตกเย็นในวันเดียวกันจะเห็นลูกอ๊อดลอยขึ้นมาในบ่อผสม ช่วงนี้ลูกอ๊อดจะกินคราบไข่ในบ่อผสมก่อนสองวัน ถึงจะให้อาหารเป็นหัวอาหารเม็ดที่ใช้เลี้ยงปลา แล้วนำไปลงในบ่ออนุบาล และอีกห้าวันก็จะนำลูกอ๊อดจากบ่ออนุบาล ลงไปไว้ในบ่อดินที่เตรียมไว้ บ่อดินที่เตรียมไว้ควรมีขนาดกว้างประมาณ สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร และยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรขึ้นไป ลึกประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ระยะเวลาหลังการผสมพันธุ์กันเสร็จประมาณ สิบแปด วัน ลูกอ๊อดจะโตเต็มที่พร้อมขายให้เป็นลูกอ๊อดได้นะครับ ในหนึ่งบ่อนั้น ถ้าได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ลูกอ๊อดจะตัวใหญ่และได้น้ำหนักดี นับร้อยกิโลกรัมต่อบ่อขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ
หลังจาก จากที่เราได้เห็นลูกออสตัวเล็กๆขั้นอนุบาลไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ่อดินค่ะอยู่ด้านหลังนี้เองนะคะ บ่อดินนี้ต้องมีขนาดเท่าไหร่คะ
อ๋อ อันนี้ความยาว สิบสี่ สิบสี่ เมตรนะคะ ความกว้าง สี่ เมตรนะคะ
ค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะเอาลูกออสมาใส่ไว้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ และทั้งพื้นที่ทั้งหมดที่พี่บังออนมีเนี่ยค่ะ สามารถทำได้กี่บ่อคะ
ตรงนี้มี สิบสอง บ่อนะคะ
อืมจากความไล่จากพื้นที่ทั้งหมดของพี่
ค่ะ ตรงนี้จะมีเนื้อที่สองงานนะคะ ค่ะ ถ้าเนื้อที่กว้างๆก็ทำได้นะคะ แต่ก่อนนะมี หกสิบ บ่อนะคะ แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้ที่แคบนะคะ ก็ได้ สิบสอง บ่อนะคะ
สิบสองบ่อค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกออสที่อยู่ด้านในเนี่ยค่ะ ต้องทิ้งไว้
สิบสาม วันนะคะ
สิบสามวันแล้วก็ให้อาหาร
ค่ะ
วันละสองมื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เคยมากสุดนี่มีลูกออสข้างในบ่อนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยโลค่ะ
ร้อยโลพอครบทั้งหมดกระบวนการสิบแปดวันใช่ไหมคะถ้าทั้งหมดสิบแปดวันก็เอาไปขายได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เอาไปขายที่ลูกค้าประจำเหรอ
ค่ะ ลูกค้าประจำแล้วก็ส่งลาวด้วยนะคะ ก็ไม่พอค่ะ ก็เอากับเครือข่าย
ลูกออสอินเตอร์
ค่ะ
ส่วนมากนี่พี่ออนจะขายลูกออสมากกว่ากบหรือเปล่าคะหรือว่า
ใช่ค่ะ
และลูกออสของพี่บังออนนี่ราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้กิโลละสองร้อยค่ะ เดือนหน้าก็จะขึ้นสามร้อยแล้วค่ะ
ขึ้นด้วยรับทรัพย์เลยนะคะตรงนี้ก็มีเต็มเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความลึกของมัน
สามสิบเซนค่ะ
สามสิบเซนโอ้โหจากที่พี่บังออนได้บอกไปนะคะจากหนึ่งร้อยลูกออสหนึ่งร้อยกิโลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อหนึ่งบ่อเนี่ยนะหนึ่งร้อยกิโลได้สามร้อยบาทคิดดูนะคะว่าถ้าสิบสองบ่อเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะคะสุดยอดมากๆเลยแล้วดิฉันได้ยินข่าวมานะคะว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยกบจะไม่ไข่มีเคล็ดลับอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
ค่ะ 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 มีค่ะ ถ้าหน้าหนาวเราต้องควบคุมอุณหภูมินะคะ ถ้ามีไฟก็เอาไฟส่องลงนะคะ
อ๋อ
คือเขาจะอุ่นแล้วเขาจะไข่ตลอดทั้งปีนะคะ ค่ะ ก็เคล็ดลับก็แค่ปรับอุณหภูมินะคะ
ให้อุ่นใช่ไหมคะก็คือไว้ตรงตรงที่
ให้อุ่นนะคะ ตรงแดด ตรงที่โล่งนะคะ ตรงที่ไม่มีต้นไม้นะคะ
และหลังจากที่พี่บังออนเพาะบ่อดินแล้วนะคะมีขั้นตอนอะไรอีกไหมคะหรือว่า
ก็เพาะบ่อดินเสร็จนะคะ เราก็จะเลี้ยงตัวแล้วก็เอาจากบ่อดินไปเลี้ยงในกระชังนะคะ อันนี้ก็คือเลี้ยงตัวนะคะ เป็นกิโลนะคะ ค่ะ
อันนี้คือก่อนจะเอาไปขายใช่ไหมคะหรือว่า
ค่ะ ถ้าอยากขายกบกิโล แต่จริงๆแล้วถึง สิบแปด วันรวมทั้งวันตอนนั้นก็เอาขึ้นขายเลย แพ็ค แพ็คใส่ออกซิเจนส่งเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าอยากให้เป็นกบก็ต้องเอาไป
ค่ะ กระชัง
กระชังงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่กระชังกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เราก็ได้เห็นแล้วนะคะ ที่บ่อดินนะคะที่มีลูกออสเยอะมากเลย แต่ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะที่มีกบเนื้ออยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกว่าตรงไหนนะคะ
อันนี้เป็นเลี้ยงกบเนื้อนะคะในกระชังนะคะ
ในกระชังใช่แล้วข้างในนี่ใส่ได้กี่ตัวคะ
อันนี้คือได้สิบกิโลลูกออสนะคะ
อื
ลูกออสสิบกิโลประมาณสักสี่พันตัวนะคะ
ม อ๋อแล้ววิธีก่อนที่จะขายกบเนื้อเนี่ยค่ะ มันจะราคาประมาณเท่าไหร่คะจากลูกออส
อ๋อกบเนื้อนี่จะโลละแปดสิบบาทนะคะ
ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้าลูกออสถ้าลูกออสสิบกิโลจะเท่ากับกบเนื้อ
หนึ่งร้อยกิโล
ร้อยกิโล
ค่ะ
อ่าและกิโลละแปดสิบบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โห เยอะมากๆเลยแล้วตรงนี้มีกี่บ่อคะเนี่ย
ประมาณสิบบ่อนะคะ
ตรงนี้ สิบบ่อเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยหนูขอจ้องจับได้ไหม คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าพื้นที่ทั้งหมดนะคะจากด้านนู้นมีลูกออสสิบสองบ่อและตรงนี้อีกนะคะ คิดว่าพี่บังออนเนี่ยเขาจะรับทรัพย์ไปเท่าไหร่นะคะบอกได้เลยค่ะรวยค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ได้รับรู้ข้อมูลคร่าวๆแล้วนะคะรวมทั้งถึงเรื่องของรายได้นะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะก็อยากจะถามค่ะว่า พี่บังออนนะคะรู้สึกยังไงต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทำให้เรามีปรัชญาในด้านของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะก็มีความรู้สึกว่าภูมิใจนะคะที่มีโครงการของพระราชดำริคืออยากให้มีทุกจังหวัดนะคะอยากให้มีโครงการพระราชดำริอย่างนี้ยั่งยืนตลอดไปค่ะเนื่องจากคนที่เขาไม่มีความรู้ถ้ามีโครงการตรงนี้เขาจะได้เข้าไปรับรู้ ได้เข้าไปรับรู้ในโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านมองการไกลจริงๆนะคะ ท่านคิดได้ว่าคนเกษตรกรที่ยากจนนะคะต้องทำเศรษฐกิจพอเพียงถึงจะมีอยู่มีกินนะคะ โครงการของพระบาทสมเด็จทำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้ครอบครัวชีวิตของเราจากที่กินมื้ออดมื้อ จะจากที่กินมื้ออดมื้อพลิกเป็นหน้ามือเป็นหลังมือค่ะตอนนี้ได้กินอิ่มนอนอุ่นแล้วก็ได้แบ่งปันเพื่อนบ้านคือโครงการพระราชดำริเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะต่อเกษตรกร คือได้เข้ารับรู้ถึง ความรู้ที่หาได้ยากนะคะพอเราเข้าไปศึกษาแล้ว ตรงนั้นจะเป็นความรู้ที่ให้ความรู้กับเกษตรกรได้มากค่ะขอให้มีโครงการแบบนี้ยั่งยืนตลอดไปและอยากให้มีทุกจังหวัดนะคะ
ค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่บังออนนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงกบด้วยนะคะ
ค่ะ
ขึ้นชื่อเลยว่าเป็นเจ้าของฟาร์มกบเงินล้านจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผลผลิตที่เราจะนำมาจำหน่ายจากการทำฟาร์มกบนะครับ แบ่งได้สองประเภท คือการจำหน่ายลูกออสและการจำหน่ายกบเนื้อ ซึ่งกบเนื้อนั้นก็เป็นกบที่เรานำมารับประทานกันเองนี่แหละครับ ลูกออสที่จะนำมาจำหน่ายมีอายุอยู่ระหว่าง สิบถึงสิบแปด วัน ราคาขายตัวละประมาณ สิบถึงสิบห้า สตางค์นะครับ และอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ราคาจะสูงขึ้นเป็นตัวละประมาณ ยี่สิบ สตางค์ กระทั่งลูกออสงอกขา หดหาง หายใจด้วยปอด อายุหนึ่งเดือน ราคาขายจะอยู่ที่ตัวละหนึ่งบาทนะครับ กบหนึ่งคู่ให้ไข่เฉลี่ย หนึ่งพัน ฟองต่อครั้ง ออกเป็นลูกออสเฉลี่ย แปดร้อย ตัว เป็นลูกกบเฉลี่ย หกร้อย ตัว และสำหรับการจำหน่ายกบเนื้อนั้นนะครับ สำหรับการจำหน่ายกบเนื้อจะจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ แปดสิบ บาทขึ้นไปนะครับ
และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างของเกษตรกรในหลาย ๆ จังหวัดของประเทศไทยนะคะ ที่ประกอบอาชีพเลี้ยงกบค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเป็นอาชีพที่ประสบความสำเร็จและน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ นอกจากนี้พี่บังออนค่ะ ยังได้ยึดหลักการใช้ชีวิตตามแบบปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่า การที่จะมีชีวิตแบบพอเพียง และมีความสุขกับครอบครัวของเธอ รวมทั้งพึ่งพาธรรมชาติทำให้เราได้มีความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ กับรายการเดินตามพ่อ ที่จะออกอากาศทุกวันพฤหัสและวันศุกร์เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที สำหรับวันนี้ดิฉันต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับทางรายการได้เพียงตอบคำถามว่า กบตัวผู้และกบตัวเมียมีความแตกต่างกันอย่างไร ข้อหนึ่ง เสียงและสีของกบ ข้อสอง กล่องเสียงและขนาดของตัวกบ ผู้โชคดีจะได้รับของรางวัลจากทางรายการ ทราบคำตอบแล้ว ตอบคำถามมาได้ที่ Facebook Fanpage เดินตามพ่อ หรือส่งไปรษณียบัตรตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ YouTube รายการเดินตามพ่อ